ทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่ง ช่วงที่ผ่านตัวเมืองน่าน เป็นส่วนหนึ่งของโครงข่ายสายทางที่หนึ่ง จากจังหวัดพิษณุโลกถึงจังหวัดน่าน รวมทั้งยังเป็นเส้นทางหลวงอาเซียนหมายเลข หนึ่งสาม หรือ เอ เอช หนึ่งสาม โดยเชื่อมโยงประเทศไทยกับสปป.ลาว ทางด่านห้วยโกนไปสู่จีนตอนใต้ ซึ่งจะมีส่วนช่วยส่งเสริมในด้านการท่องเที่ยว การค้า และการลงทุน จึงจำเป็นต้องมีการสำรวจและออกแบบปรับปรุงแก้ไขปัญหาการจราจรบนสายทางดังกล่าว เพื่อรองรับการเดินทางโดยไม่ต้องเข้าไปในบริเวณตัวเมืองน่าน ทำให้สามารถเดินทางได้สะดวก รวดเร็ว และปลอดภัยมากขึ้น ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กรมทางหลวงได้ทำการศึกษาความเหมาะสมด้านเศรษฐกิจ วิศวกรรม และผลกระทบสิ่งแวดล้อม โครงการก่อสร้างทางเลี่ยงเมืองน่าน ซึ่งได้ดำเนินการคัดเลือกแนวเส้นทางและรูปแบบเบื้องต้น พร้อมทั้งดำเนินการศึกษาด้านสิ่งแวดล้อม และดำเนินการด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน โดยแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักสำรวจและออกแบบได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาประกอบด้วย บริษัท เอ็ม เอ เอ Consultant จำกัด บริษัท V Engineering Consultant จำกัด และบริษัท Pre-Development Consultant จำกัด ให้ดำเนินการสำรวจและออกแบบรายละเอียด โครงการสำรวจและออกแบบทางหลวงสี่ช่องจราจร ทางเลี่ยงเมืองน่าน พื้นที่ของโครงการ ครอบคลุมพื้นที่ สิบ ตำบล สอง อำเภอ ของจังหวัดน่าน ได้แก่ตำบลน้ำปั้ว และตำบลทุ่งสีทอง ในเขตพื้นที่อำเภอเวียงสา ตำบลกองควาย ตำบลนาซาว ตำบลดู่ใต้ ตำบลบ่อสวก ตำบลชัยสถาน ตำบลถืมตอง ตำบลเสนียน และตำบลผาสิงห์ ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองน่าน รูปแบบการพัฒนาโครงการ แนวเส้นทาง ทางหลวงแนวใหม่ของโครงการ มีจุดเริ่มต้นโครงการ แยกออกจากทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่ง สายกำแพงเพชร จุดผ่านแดนถาวรห้วยโกน น้ำเงิน ทางด้านทิศใต้ของตัวเมืองน่าน บริเวณหลักกิโลเมตรที่ สามร้อยห้าสิบสี่ บวก ศูนย์เก้าศูนย์ ตัดผ่านพื้นที่ทางด้านทิศตะวันตกของตัวเมืองน่าน และทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่ง โดยมีการตัดผ่านทางหลวงสายท้องถิ่นที่สำคัญ ได้แก่ทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่ง สายจุนน่าน แล้วไปบรรจบกับทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่ง บริเวณหลักกิโลเมตรที่ สามร้อยเจ็ดสิบหก บวก แปดหกศูนย์ ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือของจังหวัดน่าน ระยะทางประมาณ ยี่สิบสี่จุดแปด กิโลเมตร ดำเนินการก่อสร้างในเขตทางกว้าง หกสิบ เมตร จำนวน สี่ ช่องจราจร ความกว้างช่องละ สามจุดห้า เมตร รูปแบบถนนโครงการประกอบด้วย รูปแบบช่วงพื้นที่ภูเขา พิจารณาเกาะกลางถนนเลือกใช้เป็นแท่งปูน รูปแบบ Single Slope Concrete Barrier มาใช้ในช่วงที่ตัดผ่านพื้นที่ภูเขา ได้แก่กิโลเมตรที่ ศูนย์ บวก ศูนย์ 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 ถึงกิโลเมตรที่ เก้า บวก ศูนย์ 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 และช่วงกิโลเมตรที่ สิบเก้า บวก ห้าศูนย์ศูนย์ ถึงจุดสิ้นสุดโครงการ มีไหลทางด้านในกว้าง หนึ่งจุดสองศูนย์ เมตร มีไหลทางด้านนอกข้างละ สองจุดห้าศูนย์ เมตร และช่องจราจรกว้างช่องละ สามจุดห้าศูนย์ เมตร มี สาม รูปแบบได้แก่ หนึ่ง ถนนขนาด สี่ ช่องจราจร สอง ถนนขนาด สี่ ช่องจราจร พร้อมทางคู่ขนานสำหรับจุดกลับรถ สาม ถนนขนาด สี่ ช่องจราจร บริเวณช่วงงานตัดลึกถมสูง รูปแบบพื้นที่ราบและชุมชน มีเกาะกลางถนนแบบเกาะยกหรือ Raised Median ได้แก่ช่วงกิโลเมตรที่ เก้า บวก ศูนย์ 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 ถึงกิโลเมตรที่ สิบเก้า บวก ห้าศูนย์ศูนย์ ความกว้างเกาะกลาง สี่จุดหกศูนย์ เมตร ไหลทางด้านในกว้าง ศูนย์จุดห้าศูนย์ เมตร ไหลทางด้านนอกข้างละ สองจุดห้าศูนย์ เมตร และช่องจราจรกว้างช่องละ สามจุดห้าศูนย์ เมตร มี สอง รูปแบบได้แก่ หนึ่ง ถนนขนาด สี่ ช่องจราจร สอง ถนนขนาด สี่ ช่องจราจร พร้อมทางคู่ขนานสำหรับจุดกลับรถ รูปแบบจุดกลับรถประกอบด้วย หนึ่ง จุดกลับรถใต้สะพาน ความสูงช่องลอด ห้าจุดห้า เมตร จำนวน แปด แห่ง สอง จุดกลับรถใต้สะพาน ความสูงช่องลอด สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า เมตร จำนวน แปด แห่ง รูปแบบทางแยกต่างระดับ โครงการมีการออกแบบทางแยกต่างระดับจำนวน สาม จุด มีรูปแบบดังนี้ จุดเริ่มต้นโครงการเชื่อมกับทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่ง การออกแบบพิจารณาให้ทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่ง เป็นทิศทางหลัก ทิศทางจากอำเภอเวียงสาไปยังเมืองน่าน ออกแบบเป็นทางลอด โดยเปิดทางแยกสัญญาณไฟด้านบนของทางลอด โดยถนนด้านขวาทิศทางจากเมืองน่านไปยังเมืองแพร่ จะทำการยกระดับจากถนนเดิม เพื่อเชื่อมทางแยกบริเวณด้านบนของทางลอด จุดตัดถนนโครงการกับทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่ง การออกแบบพิจารณาให้ถนนโครงการเป็นทิศทางหลัก โดยออกแบบเป็นทางต่างระดับ รูปแบบสะพานข้ามแยก โดยออกแบบเป็นโครงสร้างคานรูปตัวไอ ความยาวช่วง สี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ เมตร และให้การจราจรบนทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่ง เป็นทิศทางสายรอง มีจุดกลับรถบริเวณก่อนถึงทางแยก ส่วนทิศทางอื่นๆ เป็นทางเลี้ยวเสมอระดับ และติดตั้งสัญญาณไฟบนถนนระดับดิน จุดสิ้นสุดโครงการเชื่อมกับทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่ง การออกแบบพิจารณาให้ทางเลี่ยงเมืองเป็นทิศทางทางหลักปรับรูปแบบสะพานข้ามลำน้ำและถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งเป็นสะพานตัวเดียวกันปรับทิศทางการจราจรจากตัวเมืองน่านไปอำเภอท่าวังผาลอดใต้สะพานทางเลี่ยงเมืองเชื่อมกับทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่ง สำหรับทิศทางการจราจรเลี้ยวขวาจากโครงการเข้าเมืองออกแบบเป็นทางเลี้ยววนทิศทางอื่นเป็นทางเลี้ยวเสมอระดับและเนื่องจากการออกแบบเป็นทางเลี้ยววนและทางเลี้ยวกึ่งตรงทิศทางจากน่านไปยังท่าวังผา แนวของถนนจะไปทับซ้อนกับคลองส้มป่อยทำให้ต้องมีการปรับคลองแนวใหม่ รูปแบบจุดพักรถ กำหนดตำแหน่งจุดพักรถไว้บริเวณกิโลเมตรที่หนึ่งบวกเจ็ดศูนย์ศูนย์ของโครงการมีพื้นที่ใช้สอยฝั่งละยี่สิบไร่ ออกแบบเป็นอาคารบริการหลักอาคารห้องน้ำพื้นที่จอดรถบรรทุกและพื้นที่สวนหย่อม ในการศึกษาความเหมาะสมของโครงการช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้มีการจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือรายงาน อี ไอ เอ เนื่องจากมีแหล่งโบราณคดีในระยะหนึ่งกิโลเมตรจากแนวเส้นทางโครงการ ปัจจุบันรายงาน อี ไอ เอ อยู่ระหว่างการพิจารณาของสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือสผ.กรมทางหลวงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมของประชาชนเพื่อให้ทุกภาคส่วนได้รับทราบและแสดงความคิดเห็นต่อการพัฒนาเส้นทางโครงการและนำข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากผู้เข้าร่วมประชุมมาพิจารณาประกอบการศึกษาเพื่อลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อประชาชนให้มากที่สุด จึงได้จัดให้มีกิจกรรมด้านการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างต่อเนื่องประกอบด้วย การเตรียมความพร้อมชุมชนวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การประชุมรับฟังความคิดเห็นขั้นตอนการสำรวจและออกแบบโครงการหรือการประชุมใหญ่ครั้งที่หนึ่งวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การประชุมรับฟังความคิดเห็นต่อรูปแบบการพัฒนาโครงการหรือการประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่หนึ่งวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การประชุมรับฟังความคิดเห็นต่อรูปแบบการพัฒนาที่เหมาะสมของโครงการหรือการประชุมใหญ่ครั้งที่สองวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การประชุมรับฟังความคิดเห็นต่อการปรับปรุงมาตรการป้องกันแก้ไขและลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือการประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่สองวันที่ ห้าถึงเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การประชุมรับฟังความคิดเห็นต่อสรุปผลการศึกษาโครงการหรือการประชุมใหญ่ครั้งที่สามวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากนี้ได้มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลต่างๆของโครงการผ่านสื่อรูปแบบต่างๆได้แก่เว็บไซต์โครงการ เฟซบุ๊ก โครงการเว็บไซต์สำนักนายกรัฐมนตรีและการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อมวลชนท้องถิ่นเป็นต้น กรมทางหลวงมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาทางเลี่ยงเมืองน่านเส้นทางนี้ให้เชื่อมโยงโครงข่ายทางหลวงให้มีประสิทธิภาพเพื่อตอบสนองความต้องการในการเดินทางของผู้ใช้เส้นทางทุกกลุ่ม ระบบทางหลวงที่สะดวกปลอดภัยเชื่อมโยงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ